เสียงไก่ขันเลยวะเนี่ย <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน bestevil นะครับผมรายการแห่งความชั่วร้ายนะครับ วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเกิดว่าเสียงพี่มันหล่อเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับพอดีว่าพี่ไป ตัดแต่ง อ่าปล่องเสียงมาใหม่นะครับ ก็เลยเสียงหล่อ เป็นปกตินะครับคุณผู้ชม นะโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับไป ดูจุดฟาร์มนะครับจุดฟาร์ม stat นะสำหรับใครที่อยากจะเปิด AFK Auto ไว้อะไรก็ตามนะพี่ไม่บอกว่ามันใช้โปรแกรมโปรแกรมอะไรนะ <laughs> ก็สามารถทำได้แต่ว่าก็ให้มันเนียนๆหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า อย่างไงถ้าเกิดผู้พัฒนาเขามาเจอก็อาจจะโดนแบนได้ก็ใช้กันอย่างระมัดระวังนะจ๊ะใครที่แบบ ใครที่แบบ ใช้โปรแกรม auto click อะไรเงี้ยเออ ตามนั้นแหละนะส่วนใครที่แบบอ่าใช้มือกดเองหรือว่าใช้เขาเรียกอะไรวะ ใช้ใช้ macro ของเมาส์ใช่ไหมหรือว่าใช้ macro คีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้มันน่าน่าจะไม่ผิดอะไรต่อการเล่นเกมนะครับผมว่านะถ้าพวกนั้นนะเออแต่ถ้าโปรแกรมนี่ก็ต้องดูอีกทีลองใช้กันดูนะว่าโดนแบนหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จุดสำคัญเลยก็คือพี่จะพาน้องๆทุกคนนะครับไปดูสถานที่ลับแต่ไม่ลับนะครับ <laughs> สถานที่ลับแต่ไม่ลับนะครับนะก็มีบางคนที่รู้แล้วก็บางคนที่ไม่รู้นะครับแต่พี่คิดว่า มีหลายคนมากเลยนะครับที่ยังไม่รู้นะครับในจุดฟาร์มเหล่านี้นะครับที่พี่จะพาไปนะครับซึ่งมันเป็นที่ที่เอาไว้เปิด AFK ฟาร์ม stat ได้อย่างสบายใจเลยเนี่ยเหมือนเราจะฟาร์ม ค่า melee ใช่ไหมครับเนี่ยค่าสีส้มเนี่ยคุณผู้ชมต้องเตะ เอ่อเดี๋ยว คุณผู้ชมอันไหนว่า melee นี่คุณผู้ชมต้องเตะหรือว่าต้องคลิกหรือว่าต้อง ก้านคออะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยเหมือนท่าเนี้ยคุณผู้ชมต้องกดแบบนี้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมฟังเสียงคลิกของผมไม่ดีนะ อ่าประมาณนี้ใช่ไหมเราต้องคลิกอยู่เรื่อยๆใช่ไหมค่า melee มันถึงจะเพิ่มเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะฮะถึงถ้าเกิดว่าเรานั่งกดเองเป็นชั่วโมงมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกปะ <laughs> เราจะเบื่อแล้วก่อนเราจะเมื่อยมือล้ามือใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะต้องพึ่งโปรแกรม เขาเรียกอะไรโปรแกรมช่วยให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วกัน ผมจะไม่ขอเรียกว่าโปรแกรมช่วยเล่นนะ <laughs> เพราะมันใช้แล้วมันก็ไม่โดนแบนอ่ะคือเราบอกมัน มันเหมือนมันอนุญาตแบบลับๆอ่ะถึงจะไม่บอกแบบเปิดเผยก็ตาม คือยังไม่โดนแบนอ่ะ ก็อาจจะมีบางบาง บางบางโปรแกรมที่มันโดนแบนนะครับ ส่วนพวกที่ใช้เอ่อ macro ของจอย macro คีย์บอร์ด macro เมาส์อะไรเงี้ยผมคิดว่าน่าจะไม่โดนนะครับก็ถ้าเกิดใครยังจะสามารถ AFK ได้ก็ลองกันดูนะครับอ่ะจุดแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ยังหลายจุดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะนึกมาเรื่อยๆแล้วกันเล่นให้คุณผู้ชมดูเลยครับจุดแรกเลยก็คือเป็นจุดที่ อันตรายที่สุดที่จะเจอคนได้ง่ายที่สุดนะคุณผู้ชมนะแบบคนเข้ามากวนได้ง่ายมากนะครับแต่ว่ามันปลอดภัยที่สุดครับ หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะแต่ถ้าแต่ถ้าจุดนี้ไม่ปลอดภัยก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ อ่ะเดินเข้ามาตรงนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับอ่าในถ้ำนี้มีหลายจุดมากครับที่หลายคนมองไม่เห็นนะ เนี่ยเหมือนเราเข้ามาแอบตรงนี้ใช่ไหม แบบเพื่อนมองเข้ามาในถ้ำอะไรเงี้ยเพื่อนก็ไม่ทันสังเกตนะครับก็ไม่ไปยุ่งกับไอ้ cave demon อยู่แล้วแหละ cave demon มันกระจอกไงเออเราก็มาแอบอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบฟาร์มของเราต่อไปได้นะครับหรือถ้าตรงนี้ยังไม่เนียนพอนะครับก็ยังมีอีกนะครับอยู่บนบนบนนี้บนนี้ อ่าตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับเนี่ย <laughs> เหมือนเพื่อนเดินเข้าถ้ำมาแล้วใช่ไหมก็ไม่ทันได้สังเกตหันดูทางด้านข้างหลังข้างบนหรอกนะใช่ไหมตรงนี้ก็ฟาร์มได้ครับผมนะเนี่ยตรงนี้ถือว่าเนียนใช้ได้อยู่ แล้วก็ตรงไหนอีกในถ้ำนี้ น่าจะมีประมาณสักสองจุดนะผมคิดว่านะในถ้ำนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ อ่ะก็มีจุดส่วนอื่นเอ้ยเรือผมอย่าเรือผมไป เรือผมโอเคครับ ส่วนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับที่เกาะอื่นก็ยังมีอีกเยอะเลยส่วนในบ้านตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวลงเรือก่อนเรือไม่ไป มันเรือจะบั๊ก ไปสิ เฮ้ยมันเรือไม่ไปวะ <coughs> เหมือนติดอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนมีคนเอาด้ายมาติดไว้อะ อะไรวะ เฮ้ยงงจริงๆ <laughs> ทำไมเรือกูไม่ไปวะเนี่ย ใครเป็นโยงได้กับเรือกูหรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมซื้อใหม่แล้วกัน ลำนี้ทิ้งไปแล้วกัน ซื้อใหม่แม็กเลยบักตีรักมือ โอเคครับเรานี้ไปได้ เอ้ามาขับชนกันอีกอะไร <laughs> อะไร อะไรของได้ไอ้บ้า เฮ้ยคัดจมูก เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปจุดต่อไปนะครับ พี่สามารถคิวบอสไว้ห้าพัน ยังยังยังคิวบอสห้าพันไม่ได้ตอนนี้ยังไม่มีบัตรปีศาจนะครับ อ่ะจุดต่อไปเลยนะครับที่ผมจะแนะนำนะคุณผู้ชม ก็จะเป็น เป็นในถ้ำครับผมคุณผู้ชมเป็นในถ้ำเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นถ้ำที่แบบถ้าใครไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับว่าตรงนี้มันมีถ้ำอยู่นะครับก็คือ ถ้ำที่เกาะนี้นั่นเองนะเกาะนี้เหมือนว่าเป็นภูเขาสูงๆใช่ไหมเหมือนจะให้เราแบบเดินขึ้นไปเพื่อไปหาอะไรสักอย่างข้างบน ข้างบนนี้ใช่ไหมบนบ้านเนี่ยบนศิลาอาถรรพ์เนี่ย <laughs> เหมือนจะมีอะไรใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะครับที่เกาะนี้นะครับมันมีถ้ำอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะเพราะว่ารูมันเล็กมาก คือผมเล่นไปประมาณสักสามเดือนแล้วคุณผู้ชมผมถึงจะรู้นะครับ <laughs> ว่ามันมีรูถ้ำอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะครับถ้าไม่ทันได้สังเกตไม่ได้มองอะไรนะครับเราก็จะไม่เห็นแล้วครับเนี่ยเหมือนมองผ่านๆแบบนี้หลายคนก็ยังไม่เห็นนะครับผมคิดว่า เดี๋ยวถ้ามองเข้าไปลึกๆนะครับนี่ครับตรงนี้จะมีรูอยู่นะครับ เราก็เดินเข้าไปครับแบบตอกต่อยตอกต่อยเข้าไปเลยนะครับเฮ้ก็จะมีกล่องให้เราเก็บด้วยครับ ปิ้งห้าสิบเก้าบาทขอบใจมากครับแล้วก็ในถ้ำนี้นะครับเราก็มาแอบตรงมุมตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงไหนก็ได้นะครับปกติแล้วถ้า คนไม่รู้ว่ามีถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับก็จะไม่สามารถเข้ามาได้อืม ก็จะไม่คิดจะเข้ามาเพราะว่าไม่รู้ไง <laughs> คุณผู้ชมก็สามารถแอบตรงนี้ได้หรือว่าแอบตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ยถ้ามีผลบาเรียก็จะดีหน่อยนะครับก็คือปิดทางเข้าแม่งเลยนะครับนะ <laughs> ยึดถ้ำนี้คนเดียวเลยอันนี้ก็จะดีดีมาก safe ในระดับหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้คนมากวนนะครับอ่า โอเคส่วนจุดฟาร์มจุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปต่อเลยแล้วกัน วันนี้ก็จะช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่มีผลที่บินได้ไงผมต้องนั่งเรือพาคุณผู้ชมไปเองนะครับ อ่าจุดต่อไปก็อ่าที่เกาะนั้นก็ได้เหมือนกันนะผมที่เกาะนั้นรู้สึกว่ามันจะมั่วนิดนึง เราไปแอบตรงที่มันแบบ ซับซ้อนซับซ้อนอ่ะคุณผู้ชม ซับซ้อนซ่อนเงื่อนคนก็ คนก็มักจะไม่ค่อยพบเราหรอกนะตามซอกตามซอยอ่ะคุณผู้ชม คือเราตั้งไว้ว่าจุดที่มันหายากอ่ะคุณผู้ชมจุดที่คนหาพบได้ยากจุดนั้นแหละคือที่ที่ฟาร์มเวลที่ดีที่สุดอ่าวันนี้ถึงตอนนี้จะมีใครมาน้องก็ใช่ไหม เอาพีมมานี่หว่า <laughs> มาเมื่อไหร่เนี่ย พีมกับใครวะก๊อต เออ ใครเอาเดมอนก็มาเอามาครบทีมแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นัดกันเลยได้คุณผู้ชมมาแต่มาแต่ไหนเนี่ยนึกว่านอนกันหมดแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้ผมอัดเวลาดึกมากครับอันนี้น้องคนนี้น่าจะตามผมมาด้วยนะครับ <laughs> ตามมาด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครใช้พลังอะไร โอ้ใครเป็นผลหิมะวะเนี่ย คือปิดหิมะล้อมทะเลเลยจะบ้า อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปจุดต่อไปนะครับ อ่าจุดต่อไปก็เป็นจุดที่ลังบอสนะคุณผู้ชมใช้เวลาเดินทางนิดนึง แล้วคนนี้ยังตามผมมาเหรอ เหงาใช่ไหมนะเหงาแน่เลยเลี้ยว <laughs> กูว่าแล้วเลี้ยวจริงด้วย แล้วพวกนี้มันยังไงเนี่ยเอ้ยใส่แว่นดำกันหมดเลยเนี่ย พวกนี้มันโหดจัดว่ะ ลอยนักใช่ไหมชอบลอยนักใช่ไหมเดี๋ยวดูดเลย ลอยนักใช่ไหม <laughs> เอาเรือผมก็ลอยด้วยนะเพราะไอ้พวกนี้มันนั่งอยู่นะครับจะว่ากันละมั้ง ผมจะปล่อยขึ้นพลังออกไปแล้วคุณผู้ชม เอ้ยกดผิดกดผิด อ่านี่ครับเอ้ยคนข้างหลังตายตายตายกระโดดเร็วกระโดดขึ้นไปบนใบเรือขึ้นไปบนใบเรือ ผมไม่เห็นเนี่ยว่าเขามาแต่ไม่ตายเขาน่าจะถึกพอควรอยู่นะครับ ไม่ตายเฉยเลย อ่านั่งเรือต่อไปครับโหเกาะบอสนี่มันไกลใช้ได้นะเนี่ย คือไม่ได้ไปนานแล้วครับผู้ชมไม่คิดว่ามันจะไกลขนาดนี้แล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผีเนี่ย <laughs> ผีของคนนี้นะครับมันกำลังตามผมมานะครับ เฮ้ยมันจะล็อกเป้าแบบให้ถึงที่สุดเลยเหรอวะ คือสักสิบวิก็ควรจะหายได้แล้วปะโอเคหายครับ <laughs> นินทาปุ๊บหายเลย ไอ้บ้า อ่ะจุดฟาร์มจุดต่อไปนะครับคุณผู้ชมจุดที่ลับแต่ไม่ลับนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะ ก็คืออยู่ด้านหลังคุณผู้ชม คือบอกไว้ก่อนเลยว่าเกาะบอสนะครับเกาะบอสโวกุลนะครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบกำแพงสูงมาก ซึ่งใครจะมาสำรวจรอบๆเกาะเนี่ยคือ มันยากอ่ะไม่มีทางอ่ะใครจะมาเสียเวลาสำรวจหลังเกาะอยู่นะครับคุณผู้ชมนะ นั่นก็คือหลังเกาะนั่นเองครับที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับ ใช้ฟาร์มได้นะ แต่ด้านหน้านี่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าแค่เพื่อนแบบ ขับเรือผ่านเขาก็เห็นแล้วนะว่าเรายืนทำอะไรอยู่นะเพื่อนก็จะเข้ามาตีเราได้ เราก็ตายนะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นข้างหลังนะครับ คือคุณผู้ชมดูดิ กว่าแม่งจะนั่งเรือไปถึงอะ เบื่อรำคาญซะก่อนแม่งกูไม่หามันก็ได้วะ กูไม่รู้จะไปทำไม อ่านี่ครับมาข้างหลังครับ เกาะนี้เป็นเกาะที่ใหญ่มากคุณผู้ชมนะ ผมคิดว่าน่าจะใหญ่ ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของ map Legend เลยแหละ map Legend มีกี่เกาะ map นี้ใหญ่เป็นอันดับต้นๆเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงท้ายเกาะแล้วนะครับ อ่า ข้างหลังแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ หยุด stop ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ ทีนี้เราก็มาตรงนี้ครับผม เนี่ยเราก็มาแอบตรงนี้นะครับ แล้วเราก็อยากจะฟาร์มค่าดาบใช่ไหมก็ตีฟึบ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 อะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ หรืออยากจะฟาร์ม melee ก็ประมาณนี้ ปั๊บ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  หรือถ้าอยากจะฟาร์ม defense ก็เปิดในโทรศัพท์ตัวหนึ่งเปิดในคอมตัวหนึ่งแล้วก็ให้ อีกฝ่ายเปิดไอ้นี้ก็ได้เปิด hot body เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผลผล hot fruit ใช่ไหมเนี่ยก็ให้เปิด hot แล้วก็เอาตัวหลักของเรามาประกบนะครับ มันก็จะได้ hot fruit แบบนี้นะครับ เนี่ยก็จะได้ damage เห็นไหม ค่า defense ก็จะขึ้นนะครับ เราก็จะฟาร์มเลือดได้ไวขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นจุดฟาร์มจุด ที่สามนะครับที่ผมแนะนำไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลย <laughs> ขี้เกียจนั่งเรือแล้วตายดีกว่า อ่ะเราจะไม่ตายแบบนี้ครับมันเสียศักดิ์ศรีครับเราต้องโดดลงน้ำครับ <laughs> ในเมื่อเราเกิดจากทะเลแล้วก็ลงไปในทะเลต่อไปเพื่อไปเกิดใหม่นะจ๊ะ อ่าพวกนั้นก็ลงตามมาด้วย <laughs> ตามมันเป็นขบวน โอเคครับเอ้ยคุณผู้ชมผมเจอผลปีศาจไอ้บ้า นี่มันผล อะไรวะแคนตาลูปแคนตาลูปนะครับ กินแล้วกลายเป็นมนุษย์แคนตาลูปกินแล้วงำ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 อร่อยมาก โอ้โหเฮ้ยจะพาไปไหนเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นี่คือการปล้นเอามือจับก้นแล้วถอดกางเกง เออ สวย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ให้นายพาฉันไปหรอกหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะปล่อยลาวาฆ่านายซะ โอเคผมจะไปฝั่งนี้ครับ ผมจะมาฝั่งนี้ ผมจะมาซื้อเรือฝั่งนี้ <laughs> ผมไม่ชอบฝั่งนู้น โอ้ยลาวากูแม่งใหญ่มาก ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดว่าผมได้ อ้าวตายเฉยเลย <laughs> วิญญาณออกจากร่าง ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดผมได้ Arc Infinity Affinity แบบเต็มนะครับผู้ชมนะ คือบ่อลาวาน่าจะใหญ่ใหญ่แบบใหญ่โคตรๆอ่ะ คือกินไปสองเกาะแน่นอนนะครับ โอเคครับจุดฟาร์มต่อมา จุดนี้บอกไว้เลยว่าเป็นจุดลับจริงๆครับผมนะ เป็นจุดลับจริงๆ หลายคนไม่รู้นะครับ ถ้าไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับ อ่า ไปเลยครับ จุดต่อไปครับ อะไรเนี่ยพวกนี้ มันต้องการอะไรจากสังคมไทย อยากได้นักใช่ไหม อยากได้ใช่ไหม เอาไปเลยลูกบอลไฟเนี่ยเอาไปเลย อยากได้นักใช่ไหม เดี๋ยวยิง เดี๋ยวป่ายิงให้เลยเนี่ย เอาไหม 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 ลูกบอลเนี่ย เอาไหม เอาไหม เฮ้ย เฮ้ย พวกนี้มันบินได้หมดเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ย ผลฟีนิกซ์ แล้วก็ผลหิมะที่เพิ่งเพิ่มปีกเข้ามาแล้วบินได้ อันนี้ใครว่าพีม พีม พีม เดี๋ยวแกล้งพีม แกล้งพีมนะครับ พีมมันจะ พีมมันจะใช้บอมฟุตเด้งเรือมานะครับ มาดิ มาดิ แล้วมันไปติดอยู่ตรงนั้นนะ โอเคครับ จุดฟาร์มจุดต่อไปนะครับ ที่ลับแต่ไม่ลับนะครับ เอ๊ะ ไม่ลับแต่ลับดิ เอ๊ะ ช่างมันเถอะ <laughs> เออ ช่างมันเถอะ เพียงแค่ว่าคุณผู้ชมอาจจะฟาร์มได้แบบนานขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชม คือผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทุกจุดที่ผมพาไปดูนะครับ อาจจะฟาร์มได้นานนะครับ เออ ถ้าเกิดว่า แบบ คนในเซิร์ฟมันมันอยู่ที่คนในเซิร์ฟเรา ถ้าคนในเซิร์ฟเรารู้รู้มากอะไรเงี้ย มันก็จะหาเจอได้ง่าย แต่ถ้าคนในเซิร์ฟ ปรากฏว่าเราดวงดีไปเจอคนที่ไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ย เราก็จะเข้าฟาร์มได้ง่ายนะครับ อ่ะ ที่เกาะนี้นะครับ บอกไว้เลยว่าไม่ใช่ในบ้านพวกนี้แต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นในกำแพงนี่เนี่ย ฟังไม่ผิดครับ ในกำแพงครับผม เราจะเข้าไปบั๊กนะครับ ในกำแพง ในกำแพงทรายของเกาะเนี้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่ครับ เพียงแค่เรากระโดดกระโดดเข้าไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมีจุดอยู่ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชม ต้องพยายามบินเข้าไปนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าผมไม่ได้เข้านานแล้วนะครับ แต่ว่าเข้าแบบทางนี้แน่นอนครับผม อ่านี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมนี่ครับตอนที่ผมเข้าไปในกำแพงทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เอาไว้ฟาร์มได้อย่างปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีพวกแสนรู้เข้ามาเออคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมฟาร์มก็พยายามเก็บเสียงนิดนึง แต่เวลาปั่นมันก็จะได้ยินเสียงใช่ไหมก็หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าเฮ้ยเสียงมาจากไหนอาจจะมาจากในกำแพงแบบอีกด้านหนึ่งหรือเปล่า เออก็คงจะคิดไม่ถึงว่าเราเข้ามาอยู่ในกำแพงนะครับเนี่ย ถ้าเกิดดูจากมุมภายนอกนะครับ เห็นไหมไม่มีใครเห็นผมเลยครับเออแต่ถ้าเกิดว่ามันยืนใกล้ๆก็อาจจะเห็นชื่อนะครับ เนี่ยอาจจะเห็นชื่อแบบเนี้ย เออก็พยายามเข้าไปชิดๆในหน่อยอะไรแบบนี้ประมาณเนี้ยได้นะครับประมาณนี้ได้ ฟาร์มดาบก็ว่าไป อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดฟาร์มครับผมนะที่ใช้ฟาร์ม ได้โดยที่คนไม่มากวนนะครับคุณผู้ชมนะ ผมขอบอกไว้เลยว่าได้ทุกเสานะครับ <laughs> เลือกเอาเลยนะครับว่าจะเอาเสาไหนนะครับกำแพงไหนนะครับ แต่ต้องเข้าให้ดีนะอ่ะอันนี้เข้าทางด้านนี้ครับผมเห็นไหมเข้าได้นะครับก็สามารถฟาร์มได้อย่างสบายใจนะครับ <laughs> ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าเราจะอยู่ได้สักกี่ชั่วโมงนะครับ อ่ะเสานี้ก็ฟาร์มได้นะครับผมจะ test ให้ดูเลยกันว่า มันเข้าได้ทุกเสาครับ <laughs> นะไอ้นี่ก็เป็น bug ของตัวเกมนะครับเราไม่ได้ใช้โปรไม่ได้อะไรแต่อย่างใดนะครับใช้ bug ของตัวเกมให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเอง เฮ้ยออกดีวะ <laughs> ชิบหายเอ้าออกไม่ได้โอเคครับออกได้แล้ว ผมจะแกล้งไอ้พวกนี้ครับผมจะลมควันมัน <laughs> ผมจะดูดมันเข้ามานะครับ มาดีมาดิ ไหนไหนไปไหนแล้วเอาไม่มาไม่เห็นหรือเปล่า <laughs> โอเคออกก่อนอ่าเสานี้ได้ครับ อ่ะ แล้วก็ไปได้ทุกเสาแล้วผู้ชมครับนะเสานี้ก็ได้ นะได้หมด เสาเสาแต่ว่าเขาเสาข้างในนี้ได้ไหมเนี่ยเสาที่มันหักมุมเข้าในใช่ไหม ลองดูครับลองดูผมก็ไม่เคยลองเหมือนกัน อ่ะเข้าได้ครับคุณผู้ชมโอ้โหไอ้นี้ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะครับ เสาที่แบบหลบมุมหลบมุมหน่อยเนี่ยมันก็จะปลอดภัยนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ย เนี่ยเสาตรงเนี้ย ผมว่าได้อยู่นะ เออคุณผู้ชมก็ต้องไปลองกันดูนะครับว่ามัน มันจะยังไงถ้าเกิดว่าเรามาลองใช้กับเรานะครับ จุดไหนที่เราคิดว่าปลอดภัย เราอาจจะดูทำเลจากจุดเกิดก็ได้แบบจุดเกิดคนจะขับมาแล้วผ่านตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไม่เลือกเข้าไปในเสาเสาพวกเนี้ยแต่เราไปเข้าเสาด้านหลังแทนอะไรเงี้ยก็ลองลองคิดกันดูเลยครับว่าอยากเข้าเสาไหนมากกว่า อ่ะ อ่ะคลิปวันนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าพี่จะเอาให้ละเอียดเลยนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการจะ AFK เพื่อฟาร์มนะครับนะครับคุณผู้ชม โอเคที่ต่อมาครับผมบอกเลยว่าเป็นที่ลับแต่ไม่ลับจริงๆเรียกว่าที่ที่คนไม่ค่อยไปมากกว่านะคุณผู้ชมนะจริงๆมันก็ไม่ได้ลับอะไรบ้างแต่ว่ามันเป็นที่ที่คนไม่ค่อยเข้าไปอ่ะคุณผู้ชมคือไม่มันคือรู้ต้องรู้ว่ามันไม่มีอะไรคือจะเข้าไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออแล้วกูจะพูดทำไมวะเนี่ยเฮ้ยอย่าใช้ผีกับพี่อ้าคุณผู้ชม ไอ้พวกนั้นมันใช้ผีกับพี่ดูดิใจร้าย ใจร้ายที่สุดไอ้พวกใจร้ายฉันจะปล่อย แมกมาใส่เจ้าเอาไปเลย มามามา บินใหญ่เลยพวกนั้นนะอิจฉาพวกบินได้อิจฉาผมไม่มีผลไฟแล้วไง <laughs> เมื่อก่อนมีผลไฟแล้วผมบินได้ไปไหนสะดวกเออเออตัวอะไรเล็กๆมาทำไมเนี่ย <laughs> ใครต้อนรับ เอ้าก็ลงไปอยู่ในน้ำเฉยเลย นี่ครับคุณผู้ชมจุดต่อไปก็คือ <laughs> ในกำแพงมารีไม่ใช่กันดิในตึกมารีนฟอร์ดผมผมขอเรียกว่ามารีนฟอร์ดแล้วกันนะเพราะว่ามันอยู่คล้ายๆกันดีนะครับ ไอเกาะเนี้ย เกาะมารีนฟอร์ดนะครับ ซึ่งในเกาะนี้รู้สึกว่าจะมีประมาณสองชั้นนะครับที่สามารถเข้าได้ สองหรือสามชั้นนี่แหละเดี๋ยวไปให้ถึงก่อน อธิบายยากครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อย ผมไม่ได้มานานแล้วนะคุณผู้ชมผมไม่ได้ค่อยเข้าเล่นไง เอ้ยใครแม่งทำอะไรมา ใครแม่งลอยมาพี่หลอก คุณผู้ชมพี่หลอกอ้าโดนก็ไม่ติดเป็นวิญญาณ นี่ครับคุณผู้ชม เกาะนี้นะบอกเลยว่ามีจุดฟาร์มหลายจุดมาก ซึ่งมันเป็นที่ ลับ เพราะว่าคนไม่ค่อยเข้ามา <laughs> แต่มันก็ไม่ลับไง เออ เพราะว่าใครก็เข้ามาได้นะครับ อ่ะ ในนี้นะครับ อาจจะคาดไม่ถึงนะครับ เนี่ย แอบตรงนี้เลย หรือว่ามุมตรงนั้นก็ได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นแรกก็จะปลอดภัยน้อยหน่อย <laughs> ไปชั้นต่อไปครับ อันนี้เหมือนกำแพงเมืองจีนเลยนะคุณผู้ชมนะ เนี่ยเหมือนเราเดินไปเรื่อยๆครับผม <laughs> เดินไปเรื่อยๆ อย่างกับกำแพงเมืองจีนนะครับ เดินไป เดินไป อ่า มาครับ อันนี้ก็เป็นชั้นที่สองครับคุณผู้ชม ว้าว บอกเลยว่าห้องมันโคตรกว้าง จัดปาร์ตี้ประชุม bestevil ได้เลยนะเนี่ย <laughs> จัดงาน bestevil โชว์ ประจำปี สองพันสิบเก้า ได้เลยเนี่ยคุณผู้ชม คือตรงเนี้ยสามารถมายืนฟาร์มได้เลย หรือว่าจะเป็นมุมข้างหลังก็ได้ หรือว่ามุมทางด้านนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะ และแต่คุณผู้ชมจะเลือกเลยว่าจะเอายังไงนะครับ แต่ชั้นล่างๆมันก็จะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยหน่อยถูกปะ ทีนี้เราก็ขึ้นไปข้างบนหน่อยครับ อ่า เราจะมาชั้นสามครับ นี่ครับ ชั้นสามที่สามารถเข้าได้นะครับ ตรงนี้เลยครับ นี่ห้องนี้มันก็จะสูงหน่อย ซึ่ง พวกผลปีศาจที่บินไม่ได้อะไรเงี้ย หรือว่าพวกที่บินได้ก็ตาม มันไม่น่าจะ มันไม่น่าจะอยากรู้จนขนาดขึ้นมาคุณผู้ชมนะ <laughs> นี่ครับ ตรงนี้เหมาะมาก เหมาะสำหรับการ AFK มาก อ่า ตรงไหนอีก ด้านนี้ก็เหมือนกัน มีสองฝั่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกัน เนี่ยประมาณนี้อาจจะไม่เห็นนะครับ พอเข้ามาระยะสายตาเห็นไหม กำแพงตรงนี้มันจะบังนะครับ ทำให้ ดูผ่านๆไม่เห็นนะครับ อ่า ชั้นนี้ผ่านไป ส่วนชั้นบนก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่า แบบถ้าเกิดเราแต่งชุดสีมันประหลาดประหลาดหน่อย สีเขียวอะไรเงี้ย สีแดง สีน้ำเงินส้มๆอะไรเงี้ย มันก็จะมองเห็นได้นะครับ สะดุดสะดุดตาง่ายหน่อยนะครับ ก็ไม่แนะนำ แต่ก็ได้เหมือนกัน เออ นะครับ อันนี้ก็ลองไป เลือกกันดูนะครับ ว่าเราชอบใจตรงไหนนะครับ อืม คิดว่าที่ไหนที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดในการฟาร์มนะครับ นะครับคุณผู้ชม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าจะมีอีกที่นึงที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยบนหอคอยประภาคารตรงนี้นะครับ <laughs> คือไม่ คือไม่ได้แนะนำให้ฟาร์มนะ แต่แนะนำให้มายืน มายืนเท่ๆนะครับ เนี่ย เออ บางคนอาจจะไม่สนใจก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ยเนี่ย คือมันเท่มากเลยนะเนี่ย คือเป็นผู้ยืนคุม เป็นทหารยืนคุมที่หอคอยนะครับ ตรงนี้เข้าได้ไหม ประตู ประตูนี้เข้าไม่ได้ครับ ทำมาหลอกๆนี่กว่า ปะโท โดเอ้ย ดีครับ แอบตรงนี้ นี่มุมนี้ก็ได้ เอาเรื่องเหรอเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย ไม่สังเกตเหมือนกันนะเนี่ย ถึงจะอยู่ข้างนอกก็ตาม คือเราดูระยะจากคนขับมาจากจุด จุดเกาะเกิดนะคุณผู้ชม เกาะเกิดอยู่ทางด้านนั้นใช่ไหมเนี่ย สองเกาะนี้ ขับมาแล้วจะไปเกาะม่วง แล้วก็ขับผ่านไปเลย คงไม่ทันได้สังเกตมุมเล็กๆตรงนี้หรอก แล้วเราพยายามแต่งตัวให้เป็นสีขาวๆ คุณผู้ชม ชุดสีขาวๆอะ แบบนี้ก็หลบได้นะ เห็นไหม ถ้าไม่เข้ามาใกล้ๆไม่เห็นแน่นอน นะ โอเค ผมก็บอกจุดฟาร์มจุดลับที่ไม่ลับสำหรับคุณผู้ชมแล้วกันนะ จะ AFK คลิปคลิปบอกก่อนว่าอัดคลิปนะคุณผู้ชมก็ลองไปตัดสินใจกันดูว่าอยากได้ที่แบบไหนนะพี่ก็ อ่าบอกเท่าที่พี่รู้แล้วกันนะอาจจะมีจุดอื่นๆอีกน้องๆคนไหนที่รู้จุดที่มากกว่านี้ก็ลองสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เหมือนกันนะครับนะก็ พี่ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับคุณผู้ชมนะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมนะครับหรือว่า คุณผู้ชมชอบนะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เบสด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสุดท้ายนี้ ก็ special นะจ๊ะ บายครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ย่า ขอให้น้องๆเวลกันไวๆนะครับ พี่อยากให้น้องๆทุกคนแบบมี Legendary กันเยอะๆอ่ะคุณผู้ชมนะเราได้จะไปลงบอสด้วยกันนะพี่ว่าจะทำอีเวนต์ลงบอส ห้าพัน อีกสักรอบนะครับ เออก็รอน้องๆเก็บเวลกันอยู่นะจ๊ะสู้ๆนะครับพี่เป็นกำลังใจให้ อะไรของเจ้า พิมพ์ นายเป็นอะไรของนายเอาไปกิน <laughs> กูไปชั่วร้ายจริงๆตายซะ ตายซะ พิมพ์พิมพ์อยากตายเหรอพิมพ์พี่จะฆ่าพิมพ์เรียบร้อยครับพิมพ์หัวขาดแล้วครับ <laughs> พี่เป็นจอมพลอาคาอินุเชียวนะ